สวัสดีบางแสน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการสวัสดีบางแสนครับเราจะเจอกันทุกวันเสาร์หลังข่าวท้องถิ่นนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ห้องทำงานท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนะครับวันนี้จะมาพูดคุยกับท่านครับว่างานมนต์เสน่ห์แหลมแท่นแสนมหัศจรรย์อาหารทะเลเนี่ยครับในปีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ผมอยู่กับท่านนายกแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับจะมาสอบถามท่านนายกครับว่าในงาน มนต์เสน่ห์แหลมแท่นนะครับในปีห้าสามเนี่ยความยิ่งใหญ่ของปีนี้ครับ จะเป็นยังไงบ้าง
ครับก็แน่นอนนะครับปีนี้เราจัดมาเป็นปีที่หกแล้วความยิ่งใหญ่ก็แน่นอนว่าเราก็ต้องเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ
ครับ ครับ
ก็ปีนี้ผมขอพูดความแตกต่างก่อนละกันนะครับเพราะว่าเข้าใจว่าทุกคนคงทราบว่าเทศกาลมนต์เสน่ห์แหลมแท่นก็คือขายอาหารทะเลเป็นหลัก
ฮะ
ก็รูปแบบการจัดงานรวมๆเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับก็คือว่าจะเราก็จะมีซุ้มขายอาหารที่เป็นอาหารทะเล จำนวนประมาณเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบร้านค้านะครับที่มาจากทั้งในพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่
ครับ
นะครับแต่เราจะเน้นในพื้นที่เป็นหลักแล้วก็ที่จะเป็นไฮไลท์ของปีนี้ก็คงจะมีร้านค้าดารานะครับมีที่ confirm มาประมาณสิบห้าร้านค้านะครับที่เป็นศิลปินอยู่ในวงการบันเทิงนะครับก็อย่างเช่นคุณอรอนงค์ปัญญาวงศ์คุณติ๊กชิโร่นะครับแล้วก็มีคุณปุ้ยรายการผู้หญิงหนึ่งผู้หญิงแล้วก็หลายๆศิลปินแล้วก็ดาราตลกก็จะเป็นเพิ่มสีสันถึงแม้ว่าบางรายเนี่ยไม่ได้ขายอาหารทะเลแต่เราดึงเข้ามาที่จะเพิ่มสีสันแล้วก็เป็นแรงดึงดูดให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาเที่ยวแล้วก็ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับศิลปินดาราที่ชื่นชอบ
ครับ ได้ใกล้ชิดศิลปินด้วย
ครับ
บางร้านนี่ก็ขอลายเซ็นอย่างอย่างเดียวแล้วมั้งเนี่ย
ก็แล้วแต่เลยว่าเขาชื่นชอบใครครับเขาคงมาสนับสนุนคือเพื่อเพื่อเพิ่มสีสันให้กับงานนะครับก็เราก็พยายามแต่ละปีเราพยายามคิดให้ค่อยๆแตกต่างไปเรื่อยๆนะจะได้ไม่ซ้ำนะครับก็ปีนี้เราก็ตกลงว่าเรานำดารามานะครับมาออกร้านแล้วกันนะครับแล้วก็มีเกม
<laughs> นะ นะฮะ ครับ ครับ ครับ
มีคืออร่อยพุงกางปีที่แล้วเนี่ยได้รับความนิยมนะครับก็คือว่าเราจับ ผู้ที่เข้าร่วมเนี่ยคือผู้สมัครจากทางบ้านคนที่มาเที่ยวงานนี่แหละแล้วก็รับสมัครที่หน้างานเลยก็มาชั่งน้ำหนัก
ครับ ฮะ สนุกมากเลยปีแล้วฮะ
มันตลกด้วยครับแล้วก็เหมือนเขามาเที่ยวเราก็ได้กินฟรี
ฮะ ฮะ
ไม่อั้นนะครับก็คือจับ ผู้ที่อยากเข้ามาร่วมเนี่ยมาชั่งน้ำหนักก่อนนะครับก่อนที่เราจะให้ทานอาหารทะเลฟรีเนี่ยสมมติหนักเจ็ดสิบอ่าแล้วก็ทานเข้าไปมีเวลาให้ยี่สิบนาทีคุณทานฟรีทุกอย่างในร้านค้าที่ทางทีมงานกำหนดไว้ให้เนี่ยแล้วก็พอหมดเวลาปุ๊บมาชั่งน้ำหนักใครน้ำหนักสูงที่สุดก็คือหมายว่าใครพุงกางมากที่สุดก็จะได้รางวัลอร่อยเที่ยวฟรีนะครับดูศิลปินฟรีแล้วก็กินฟรีแถมได้รางวัลกลับบ้าน
ครับ อืม มากสุด อืม
อันนี้ก็เป็นเอาไว้ดึงดูดเป็นเพื่อความสนุกสนาน
ครับ
แล้วก็มีการโชว์ส้มตำลีลาอันนี้เราจะดึง รับสมัครจากแม่ค้าของพื้นที่โดยเฉพาะบางแสนเนี่ยเขาเป็นแม่ค้าส้มตำเยอะแล้วก็จะมาโชว์ส้มตำลีลา
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าที่อื่นเขาก็มีไหมก็มีแต่ว่าของแม่ค้าบางแสนเราก็ไม่ธรรมดา
อ่า
เราก็อยากจะโชว์ลีลาแต่ว่าไอ้รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวให้ไปดูที่หน้างานว่ากติกาเราเป็นยังไง
ว่าใครจะมีลีลาไหนแล้วมีแม่ค้าส้มตำร้านไหนมามากันบ้างนะฮะ
ครับ
แต่แต่ที่สำคัญเลยในเรื่องของคอนเซปต์งานในปีนี้เขาบอกว่าโอ้ชื่อนี้สดสดสดเลยใช่ไหม
นะก็
นี่คือคอนเซปต์งานเลยไหมฮะ
ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเราเอาของสดของที่เราคัดเลือกมานะครับว่าเราก็ขอความร่วมมือผู้ประกอบการที่จะมาร่วมในร้านเนี่ยทุกคนจริงๆไม่ขอความร่วมมือเราบังคับนะครับว่าคุณเอาของดี
ครับ อืม
ของสดมาเพราะว่าเราเราก็ไม่อยากให้เสียชื่อ นะครับก็เราก็จะแล้วแถมเราจะมีเจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยในศูนย์รับเรื่องร้องเรียนด้วยด้านหน้าในกรณีที่บางร้านขายสินค้าแพงราคาเกินไปหรือว่าของไม่สดมาเราก็มีศูนย์รับเพื่อที่จะให้ผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจคนที่มาท่องเที่ยวว่าเออเรามีมาตรการที่เราจะป้องกันระวังไว้ให้ในการซื้อของเพราะจริงๆเราก็กลัวเสียชื่อใช่ไหมครับบางคนเนี่ยเป็นแม่ค้าที่อื่นหรือเปล่าเนี่ยอาจจะเข้ามาแล้วอาจจะไม่เข้าใจในกฎกติกาเราก็ต้องตอนนี้เราก็มีมีการทำบันทึกข้อตกลงระหว่างผู้ที่จะเข้ามาขายสินค้าด้วยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแล
ครับ ครับ บางคนเขาไม่ทราบว่าแหลมแท่นเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็นหมู่บ้านชาวเลชาวประมงเนี่ยฮะจริงๆบางแสนนี่เยอะนะหมู่บ้านชาวประมง
ถ้าจะให้เรียกจริงๆแล้วมันจะเรียกเป็น unseen บางแสนก็ได้คือการที่มนต์เสน่ห์แหลมแท่นจัดขึ้นเนี่ยเมื่อหกปีที่แล้วเนี่ยครับจริงๆทางท่านอดีตรัฐมนตรีสนธยาคุณปลื้มเนี่ยรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬาคนที่หนึ่งเนี่ยท่านได้
ครับ
ก็เป็นคนพื้นที่แล้วท่านก็บอกว่าเอ๊ะเรามีหมู่บ้านชาวประมงนะแต่นักท่องเที่ยวนี่ไม่เคยรู้เลยเราจะมีสองที่คือบริเวณหาดวอนนภาบริเวณซ้ายมือทางด้านตะวันออกนะครับของชายหาดบางแสนกับทางด้านตะวันตกก็คือแหลมแท่น
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับเป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆซึ่งก็ยังปัจจุบันก็ยังหลงเหลือเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำอะไรที่แสดงเอกลักษณ์ ก็คืออาหารทะเลที่จับมาจากประมงชาวบ้านท้องถิ่น เราก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นจุดเริ่มต้น คือเราให้เขามาขายสินค้าของเขาแล้วก็มา present ว่าเฮ้ยทางบางแสนของเราเนี่ยพื้นที่เราไม่ได้มีแค่ชายหาดธรรมดาเราจะมีหมู่บ้านชาวประมงที่เขาประกอบอาชีพดั้งเดิม แล้วก็ขายอาหารทะเลเน้นให้คนในพื้นที่เราก็เลยจับตัวนี้มาเป็นคอนเซปต์งานเบื้องต้นที่ก่อให้เกิดมนต์เสน่ห์แหลมแท่นขึ้นมา
ครับ นักท่องเที่ยวหรือชาวบ้านทั่วไปที่มาแหลมแท่นเนี่ยตอนเช้าๆหรือตอนเย็นเนี่ยจะเห็นเรือประมงเนี่ย เข้าออกเข้าออกแล้วจะมีพวกปลาพวกปูอะไรมากันทุกเช้าทุกเย็นนะฮะตรงนั้นก็ จะชี้เห็นว่าวิถีชีวิตชาวบ้านตรงนั้นนะเขาก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้นแหละ
ครับ
แล้วตรงนี้เราทำงานตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย
ครับก็คือเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นแล้วเราก็อยากจะให้เขามีรายได้เพิ่มใช่ไหมฮะเราก็เหมือนว่าเราดึงการท่องเที่ยวเพราะว่ากลุ่มชาวประมงพวกนี้เขาก็ขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่เพราะฉะนั้นเงินก็จะไหลเวียนอยู่ในพื้นที่
ครับ
แต่ว่าเราแค่นั้นไม่พอผมก็มองว่าเราน่าจะดึงคนจากท่องเที่ยวที่อื่นนะอย่างคนกรุงเทพหรือคนปริมณฑลใกล้เคียงที่เขาอยากจะมาดูงานเนี่ยให้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยเพื่อให้คนเงินหมุนเวียนในระบบภายในบางแสนเราให้มากขึ้นเพราะอย่างช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยยอดขายหรืออะไรก็แล้วแต่น่าจะลงเป็นช่วงฤดู
ครับ
low season เราก็เลยจัดขึ้นมาประกอบกับตอนนี้เรามี walking street ศุกร์กับเสาร์เพราะฉะนั้นงานจะยิ่งเพิ่มทวีคูณไปคืองานจะใหญ่มากขึ้นนะเพราะว่าก่อนที่ท่านจะมาทานอาหารทะเลแล้วท่านยังไปเดินช้อปปิ้งซื้อของที่นั่งมีนั่งเล่นเดินเล่นดูดนตรีการแสดงได้แล้วก็มาเชื่อมต่อกับลานที่เป็นงานของมนต์เสน่ห์แหลมแท่นด้วยก็จะปีที่แล้วได้ความตอบรับดีนะครับคนก็บอกอย่างเงี้ยดีบางคนเขาไม่ได้ต้องการทานอาหารทะเลอย่างเดียว
ครับ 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 ก็ไปเดินช้อปปิ้งก่อน
อาจจะมาช้อปปิ้งหรือว่าทานอาหารอย่างอื่นด้วยบางคนแพ้อาหารทะเลก็ก็ไปทานที่
ฮะ อืม ครับ
Walking Street ซึ่งมันเป็นพื้นที่เดียวกันนะครับก็ก็คิดว่างานนี้ก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นอีก
การเข้าออกงานเนี่ยครับเข้าได้กี่เส้นทางครับ
ก็จริงๆเข้าได้เกือบจะทุกเส้นทางนะครับเดี๋ยวเราเราจะมีการปิดจราจรบางส่วนก็คือถ้าท่านมาจากบางแสนสายหนึ่งก็คือเลียบชายหาดบางแสนมาก็ก็เข้ามาถึงโรงแรม เอส เอส ตรงเข้าไปก็จะมีผู้ประกอบการเนี่ยใช้รับบริการรับจอดรถก่อนแต่ท่านต้องเดินผ่าน Walking Street ถ้าไปด้านโรงแรม เอส เอส นะครับ
ฮะ
ด้านเลียบชายหาดหรือว่าท่านจะมาบางแสนสายสองขนานกับเส้นชายหาดมาเนี่ยก็จะไปสุดตรงแยกที่เรียกว่าแยกย่าซับเราก็จะมีเราจะมีจุดที่จะบ่งบอกนะครับว่าเป็นที่จอดรถให้เข้าไปนะครับหรือมาทางเขาสามมุกก็ได้มาได้ทุกทางเลยนะครับจากสุขุมวิทลงมาถนนข้าวหลามหรือลงถนนลงหาดแล้วก็มาเชื่อมบางแสนสายสองบางแสนสายหนึ่งถนนเลียบเขาสามมุกนะครับมาแล้วก็จะมีไซน์บอร์ดบอกว่าตรงบริเวณไหนที่จอดรถ
ครับ
แล้วก็จะมีรถรถสองแถวนะครับบริการรับส่ง
ในงานครั้งนี้ครับชาวชุมชนแหลมแท่นเนี่ยนอกจากที่จะมาเอาสินค้าประมงเข้ามาขายแล้วเนี่ยเขามีส่วนร่วมในกิจกรรมตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็แน่นอนเวลาเราจัดงานเราให้เกียรติทางเจ้าของพื้นที่ก็คือชุมชนบ้านแหลมแท่นเราจะมีชุมชนใช่ไหมฮะแล้วก็เรียกเขามาประชุมเรื่องการจัดการจราจรแล้วก็ให้เขาสิทธิ์ไปดูเรื่องที่จอดรถให้เขาช่วยกับเราร่วมมือว่าให้เขาไปจัดที่จอดรถบริเวณโรงเรียนบ้านแหลมแท่นแล้วก็บริเวณสี่แยกตรงแยกย่าซับเนี่ยนะครับก็เราก็จะให้เขามามีส่วนร่วมแล้วก็ให้เขามามีโอกาสขายสินค้าของชุมชนนะครับเราก็จะส่วนใหญ่จะประสานงานกันตลอด
ครับ
ผมคิดว่าถ้าเป็นภาพรวมนะครับในบางแสนเนี่ยสองวันก็ไม่น่าจะต่ำกว่าสิบล้านบาทนะครับไม่ถึงโดยภาพรวมว่าคนมาเที่ยวบางแสนด้วยมาจับจ่ายใช้สอยโรงแรมอะไรด้วย
ฮะ อืม
ก็ประมาณนี้ฮะแล้วก็เราก็ไม่ได้คาดหวังจนเกินกำลังแต่คิดว่าน่าจะสิบล้านบาทภายในสองวันก็ถือว่าพอสมควรเพราะใช้เวลาแค่สองวันเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับแต่ถ้าภายในงานเนี่ยก็คงจะประมาณสัก สองถึงสาม ล้าน
ครับ
ตัวในงานเองนะครับ
แต่ยังไงก็หวังว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ชาวชุมชน
ครับมันก็หลายๆอย่างเราเราพอดีทุกเทศบาลตอนนี้เราทำอะไรเราไม่ได้ทำแค่หวังผลท่องเที่ยวอย่างเดียวเราไม่ได้เน้นท่องเที่ยวล้วนๆเราจะหมายถึงว่าเขาเรียกอะไรยิงปืนนัดเดียวได้นก
ครับ อืม
สองสาม ตัวอย่างเงี้ย
ฮะ
ก็คือหนึ่งการท่องเที่ยวแน่นอนเราการโปรโมทสองก็คือได้การตั้งเศรษฐกิจภายในชุมชนสามได้มีการมีส่วนร่วมระหว่างประชาชนกับเทศบาล
อืม ครับ
แล้วก็ยังมีเล็กๆน้อยๆอย่างอื่นด้วยอย่างมีการจัดงานพวกนี้เราก็จะมีการต่อยอดด้านนอกจากท่องเที่ยวแล้วก็การประมงการอนุรักษ์อาชีพประมงท้องถิ่นเนี่ยมันก็จะรวมอยู่ในวัตถุประสงค์ด้วย
ครับ ครับ
นะครับแต่หลักๆเนี่ยถ้าภาพที่เห็นได้ชัดก็คือการโปรโมทการท่องเที่ยว
อย่างนี้ถ้าคนที่มาเที่ยวงานนี่นอกจากจะใกล้ชิดศิลปินแล้ว อาหารทะเลสดๆอย่างปลาตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย มีวะปีนี้มีมาวางขายไหมมีกุ้งตัวใหญ่ๆกุ้งอะไรแชบ๊วยใช่ไหมหรือกุ้งมังกรเนี่ยฮะ
มีกุ้งมังกร lobster มีกั้งก็มีครับเพราะว่าผู้ประกอบการที่แน่ๆอย่างโรงแรมเดอะไทยรีสอร์ทเนี่ยเขา
ครับ
เขาก็ยอมขาดทุนทุกปีนะครับไปเอากุ้งมังกรมา
ฮะ
นะครับที่จะมาหาซื้อในราคาที่ต่ำกว่าราคาทุนเพราะว่าถือว่ามาเป็นสีสันมาช่วยงานไหนๆเขามาประกอบกิจการที่นี่เขาก็จะทำให้งานมันดู
ครับ โอ้ปีแล้วนี่กุ้งมังกรตัวหลายตัวเลยนะแล้วก็มีปลาห้องฮะ
ฮือฮา ใช่มีกุ้งใหญ่มีปลากระพงยักษ์มีปลาหมึกออคโตปัสเพื่อจะมาทำสปาเกตตี้เป็นอาหารหลากหลายอาหารเราก็จะมีปิ้งย่างมีอะไร
ครับ ฮะ
ด้วย
ปีนี้บอกว่าเน้นสดความสดมาก
ครับก็พยายามจะเน้นทุกอย่างนะครับ
มีอาหารทะเลสดๆมาวางปุ๊บ
ก็บางทีซื้อซื้อกลับบ้านได้ก็จะมีส่วนหนึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าจะมีปูหรือว่าท่านจะซื้อปุ๊บให้เขาต้มหรืออะไรเลยก็ได้
ซื้อกลับบ้านก็ได้ อืม
เพื่อความสดตรงนี้นะครับ
ครับ ทั้งต้มทั้งปิ้งทั้งย่างอะไรได้หมด
ก็ก็บริเวณนั้นก็จะมีอาหารทะเลโดยทั่วไปก็จะมีครบทุกอย่างปลากระพงปลาเก๋ามี
มีหมด ฮะ
กุ้งแชบ๊วยกุ้งกุลาดำกั้งกระดานกุ้ง
ครับ
lobster
อืม สุดท้ายนี้ครับเดี๋ยวอยากจะให้ท่านนายกครับฝากอะไรกับคุณผู้ชมชาวแหลมแท่นแล้วก็คุณผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่ครับ อยากจะมาเที่ยวงานหรือว่ามีอะไรฝากให้กับ ชาวบางแสน กับนักท่องเที่ยว
ครับก็ก่อนอื่นนะครับในฐานะที่เป็นตัวแทนชาวบางแสนหรือโดยเฉพาะชาวแหลมแท่นเจ้าของพื้นที่นะครับก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีโอกาสนะครับผ่านเข้ามาบริเวณจังหวัดชลบุรีหรือใกล้ๆไม่มีอะไรทำมันหยุดสุดสัปดาห์นะครับก็มาเทศกาลอาหารทะเลที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกนะครับเพื่อที่จะท่านก็จะได้รับอาหารทะเลที่สดนะครับในราคาที่เหมาะสมนะครับคุณภาพอาหารแล้วก็การแสดงมหรสพต่างๆฟรีตลอดงานแล้วก็มีการเล่นเกมเผลอๆท่านจะได้รางวัลกลับบ้านนะครับพาลูกหลานมาเที่ยวนอกจากนั้นเรายังมี
ครับ
walking street ที่ว่าท่านก็สามารถไปเลือกจับจ่ายใช้สอยสินค้าได้แล้วก็มาทานอาหารที่บริเวณงานมนต์เสน่ห์แหลมแท่นนะครับก็คงได้รับความสุขมากมายกลับไปส่วนเรื่องความปลอดภัยเราก็เน้นนะครับเราได้คุยกับทางท่านผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรแสนสุขไปเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่วันแถลงข่าวว่าเราจะมีมาตรการในการรักษาความปลอดภัย ทุกอย่างนะครับพร้อมมีการตรวจอาวุธมีการเจ้าหน้าที่เนี่ย standby รอในบริเวณงานนะครับแล้วก็บริเวณที่จอดรถเราก็จะมีเจ้าหน้าที่อปพลของทางเทศบาลกับหน่วยงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยก็จะมาช่วยดูแลการจอดรถจอดราให้พวกท่านนะครับแล้วก็การเดินทางอย่างที่บอกนะครับสะดวก
และย้ำอีกทีครับว่างานนี้ยิ่งใหญ่จริงๆเป็นงาน มหกรรมอาหารทะเลที่ใหญ่มากๆเลยของภาคตะวันออกนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสกันนะครับแล้วก็ได้มาชิมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยชิมอาหารทะเลสดๆนะฮะ
คือร้านค้าที่อยู่ในเขตแสนสุขเองเนี่ยในบางแสนทั้งหมดจะมารวมอยู่ที่นี่
ครับ
รวมถึงร้านค้าอื่นๆนะครับย่อยๆที่มาจากที่อื่นๆก็จะมารวมอยู่ที่เพราะฉะนั้นท่านมางานเดียวเนี่ยท่านอยากจะไปร้านวังมุกไปปะการังอะไรอยู่ในนี้หมดนะครับโรงแรมเดอะไทยรีสอร์ทก็เอา
ฮะ
lobster อาหารฝรั่งอะไรมา
อ่า มาที่เดียวเลย
เอามาประยุกต์ทำเป็นอาหารทะเลทั้งหมดเลยครับพร้อมกับชมคอนเสิร์ตฟรีตลอดคืน
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขคุณณรงค์ชัยคุณปลื้มนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ยินดีครับ
ครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาติดตามชมสรุปข่าวประจำสัปดาห์กันนะครับว่าเรามีความเคลื่อนไหวอะไรมาถึงท่านผู้ชมบ้างครับ
สวัสดีบางแสน
ขอเชิญเที่ยวงาน มนต์เสน่ห์แหลมแท่น แสนมหัศจรรย์อาหารทะเลปี ห้าสาม พบกับเทศกาลอาหารทะเลที่ยิ่งใหญ่ในภาคตะวันออก ด้วยอาหารทะเลสดๆ กว่าร้อยร้านค้า การแสดงดนตรีจากศิลปินแกรมมี่ สัมผัสบรรยากาศแบบเต็มอิ่ม เที่ยงวันยันเที่ยงคืน วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ ณ บริเวณแหลมแท่น หาดบางแสน จังหวัดชลบุรี
สวัสดีบางแสน
เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ทางเทศบาลเมืองแสนสุข โดยคุณณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข และคณะผู้บริหาร ได้จัดกิจกรรมการรณรงค์เพื่อป้องกันยาเสพติด ให้แก่นักเรียนจากโรงเรียนบ้านแหลมแท่น ณ อาคารศูนย์สาธารณสุข โดยวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจของพิษภัยยาเสพติด สร้างทักษะในการแก้ปัญหา และทักษะในการที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ฝึกทักษะสำหรับใช้ป้องกันปัญหาพฤติกรรม และเพื่อปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีอาจารย์ปัญญาศักดิ์ภูลสวัสดิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดราชศรัทธาท้ายดอน ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในครั้งนี้ ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา เทศบาลเมืองแสนสุข ณ อาคารอเนกประสงค์ ได้จัดให้มีการวัดสายตาแก่ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป จากการคัดเลือกว่าเป็นผู้ที่มีฐานะยากจน และสมควรได้รับการช่วยเหลือ โดยทำการตรวจนัดในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา เพื่อเป็นการส่งเสริมสวัสดิภาพแก่ประชาชนในท้องถิ่นและจะทำการมอบแว่นสายตาแก่ผู้สูงอายุได้ในงาน โครงการเทศบาลเคลื่อนที่ครั้งที่ ห้า ในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ ณ เทศบาลเมืองแสนสุข ตอนบ่ายวันเดียวกัน เทศบาลเมืองแสนสุข นำโดยนายสวัสดิ์หอมปลื้ม รองนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข และคณะผู้บริหาร ได้จัดประชุมสมาชิกสภาเทศบาล และคณะกรรมการชุมชนขึ้นที่ พุทธสมาคมสว่างผลหนองมน เพื่อเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชน และเพื่อประชาสัมพันธ์งานต่างๆของทางเทศบาล โดยมีสมาชิกชุมชนให้ความร่วมมือมาประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง
สวัสดีบางแสน
ขอเชิญเที่ยวงาน มนต์เสน่ห์แหลมแท่น แสนมหัศจรรย์อาหารทะเลปี ห้าสาม พบกับเทศกาลอาหารทะเลที่ยิ่งใหญ่ในภาคตะวันออก ด้วยอาหารทะเลสดๆ กว่าร้อยร้านค้า การแสดงดนตรีจากศิลปินแกรมมี่ สัมผัสบรรยากาศแบบเต็มอิ่ม เที่ยงวันยันเที่ยงคืน วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ ณ บริเวณแหลมแท่น หาดบางแสน จังหวัดชลบุรี
สวัสดีบางแสน
และทั้งหมดนี้ครับคือสวัสดีบางแสนนะครับหากคุณผู้ชมจะแนะนำรายการหรือว่ามีเรื่องราวถึงเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับก็สามารถ เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้ครับโดยพิมพ์ ที บี และตามด้วยข้อความหรือข้อสงสัยหรือข้อคิดเห็นต่างๆนะครับส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ นะครับส่งมาได้ครับทุกเรื่องราวจะถึงมือท่านนายกเทศมนตรีและเทศบาลเมืองแสนสุขแน่นอนครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีบางแสนครับ
สวัสดีบางแสน